ฮัลโหลทักทายกิตตี้หน่อยนะครับแม่ คุณลูกขา อย่างนี้ คุณลูกคือกูให้ดาวไปก่อนโอเคนะรับดาวไปก่อนเลยคือมันถูกแน่นอนถูกใจด้วยนะเลขศูนย์เขียนสวยๆนะครับทีนี้ คุณลูก <laughs> คุณลูกอาจจะแบบขี้เกียจฟังครูโม้ละสิ <laughs> แต่เนี้ยให้ดาวตรงที่หนึ่งคือถูกนะเพราะยกกำลังสองแล้วเป็นบวกโอเคทีนี้อันนี้ลบๆเอาลบๆแค่นี้เนาะลูกสังเกตเห็นความเหมือนความต่างอะไรของตัวนี้ครับ เห็นสองศูนย์สองสามเนาะ แล้วตรงนี้มันห่างจากตัวสองศูนย์สองสามแค่หนึ่งหน่วยเองหนึ่งแต้มเองใช่ไหมลูกดังนั้นจากกองทัพพรุ่งนี้เราจะได้เรียนสิ่งนี้ลูกการแทนพหุนาม แล้วมันอาจจะช่วยทำให้เราง่ายขึ้น คือเราจะแทนด้วยสิ่งที่มันเหมือนสิ่งที่มัน ลักษณะคล้ายเคียงกันแล้วนำไปใช้ในการคำนวณแล้วมันจะช่วยเราง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับโจทย์เท่ากับเป็นเป็นเศษส่วนแบบนี้ใช่ไหมล่ะเศษส่วนแบบนี้ แล้วไงต่อครูนะข้างบนสองพันยี่สิบสามชื่อ n ข้างล่างคือตรงนี้นะสองพันยี่สิบสามไอ้ติดลบอ่ะยกกันสองเป็นบวกเนาะ เป็น n กำลังสอง ไอ้ไอ้ลบตรงนี้ครูขออนุญาตเป็นคุยกับบวกตรงนี้เป็นลบลบเป็นบวกเอ้ย บวกคูณลบเป็นลบเออ ทีนี้คุณลูกต้องตั้งสติตรงนี้ตอนนี้เราคิดเครื่องหมายเรียบร้อยเหลือสองพันยี่สิบสองเราไปทดไกลๆโดยเฉพาะเด็กอีกหลายคนนะครับ สองศูนย์สองสอง มันต่างจากตัวนี้อยู่หนึ่ง คุณลูกต้องเขียนวงเล็บถ้าไม่เขียนผิดกันเกือบร้อยละร้อยเลย คือ n ลบหนึ่งเข้าใจว่ามันลดลงจากตัวนี้หนึ่งแต้ม ส่วน สองพันยี่สิบสี่ มันมากกว่าตัวนี้อยู่หนึ่งแต้มก็จะเป็น n บวกหนึ่งถูกต้องลูก แต่เชื่อไหมว่า ยังมีอีกน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถ้าไม่ใส่วงเล็บใหญ่ๆตรงนี้อีกสักหนึ่งรอบเนี่ย ผิดอีกเครื่องหมาย เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะพรุ่งนี้อย่าอย่าให้เห็นนะครับหมายถึงว่าเห็นก็ได้แต่ก็จะเตือนบ่นๆไปอีกเพราะว่า เอ่อความระมัดระวังเราต้องมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเรียนกับครู <laughs> ครูก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากมายทำทีละอย่างครูไม่ทราบว่าทุกคนจะรีบไปไหนตอนนี้ช่วงเราฝึก <laughs> แต่คือเข้าใจเวลาก็มีนะครูแบบอู้ตายอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ซะทุกเรื่องใจเย็นถ้ารู้แม้ข้อเดียวอาจจะทำให้สิ่งเดียวเนี่ยให้คุณลูก พราวไปจนถึงรอบสองเข้ารอบไปทุกที่สอบที่ไหนก็ได้หมด ถ้ามันมีคะแนนจำได้ไหมวันนี้ครูพูดว่า เธอทำได้ทุกข้อเธอเธอได้ทำทุกข้อ กับไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวเธอก็เหมือนอยู่จุดเริ่มต้นกว่านี้ครูพูดอย่างนั้นถูกต้องมันเหมือนกันนะครับนี้เราทำตัวส่วนให้เรียบร้อยก็คือคูณลบไปหนึ่งเล็บก่อนนะครับก็ขออนุญาตมาเขียนตรงนี้ เป็น n ส่วนด้วยอย่างเงี้ย เราก็จะคูณเข้าไป n กำลังสองลบด้วย n กำลังสองเห็นไหมครับลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งเห็นไหมครับ ตัดทอนได้เลยแล้วเราก็จะเหลือ n นะลูกแต่ n เราบอกว่าเท่าไหร่เลยสองพันยี่สิบสามซึ่งคิตตี้ก็ตอบถูกนะพรุ่งนี้เราเจอกันด้วยโหมดนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเนาะ